มาพบกับเจ็ดเครื่องรางกันผีตามความเชื่อของไทย มีอะไรกันบ้าง ไปดูกันได้เลยนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพอนันต์ทีวี ในคลิปนี้มาดูเรื่องราวของเจ็ดเครื่องรางของขลังที่เชื่อกันว่าสามารถป้องกันพูดผีปีศาจได้ มาเริ่มกันที่อันดับที่หนึ่งได้แก่ท้าวเวสสุวรรณ เป็นเทพตามความเชื่อของคนไทยโบราณ โดยเชื่อว่าท่านคือท้าวในจตุมหาโลกบาล บนสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา มีหน้าที่ปกป้องคุ้มครองดูแลยักษ์ และพูดผีปีศาจ คนไทยโบราณจึงเชื่อว่าอำนาจบารมีของท้าวเวสสุวรรณนั้น จะช่วยปกป้องคุ้มครองให้กับผู้ที่เคารพบูชาศรัทธา พ้นจากพยันตราย และบรรดาสิ่งที่มองไม่เห็นต่างๆ จึงมีการนิยมนำท้าวเวสสุวรรณมาไว้ที่หัวนอน เพื่อป้องกันพูดผีปีศาจ ป้องกันคุณไสยมนต์ดำต่างๆ และในปัจจุบันยังมีการจัดทำเป็นผ้ายัน เป็นจี้ห้อยคอ และเป็นท้าวเวสสุวรรณองค์ขนาดเล็กไว้บูชาในบ้านอีกด้วยนะครับ เครื่องรางป้องกันพูดผีปีศาจลำดับที่สองได้แก่มีดหมอ มีดหมอนั้นมีสรรพคุณหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการปกป้องเราจากพูดผีปีศาจ และยังเป็นเครื่องรางป้องกันคุณไสยมนต์ดำต่างๆได้อีกด้วย เพราะมีดหมอถือว่าเป็นมีดที่การปลุกเสกมาจากเกจิอาจารย์ผู้มีความรู้ในสรรพวิชาต่างๆ จารึกอักษรอักขระเลขยันต์ต่างๆลงไป ทำให้สามารถใช้สะกดวิญญาณสะกดผีต่างๆได้ สำหรับมีดหมอที่โด่งดังและมีชื่อเสียงได้แก่มีดหมอของหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ มีดหมอหลวงพ่อกัน วัดเขาแก้ว จังหวัดนครสวรรค์ หรือมีดหมอของหลวงพ่อจ้อย วัดศรีอุทุมพร จังหวัดนครสวรรค์เช่นเดียวกันนะครับ มีดหมอถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังเฉพาะทางที่ไม่ค่อยเห็นโดยทั่วไป แต่จะมีผู้นิยมพกพามีดหมอเพื่อป้องกันคุณไสยพูดผีปีศาจผีร้ายต่างๆ เช่นเดียวกันนะครับ เครื่องรางของขลังป้องกันพูดผีปีศาจวิญญาณร้าย ลำดับที่สามได้แก่พระราหู พระราหูก็ถือว่าเป็นเครื่องรางที่ป้องกันคุณไสยแก้ดวงตก นิยมบูชาเพราะเชื่อกันว่าราหูนั้นช่วยป้องกันเคราะห์ร้าย หรือป้องกันพยันตรายที่จะมาเยือนในยามที่เราดวงตก ป้องกันการรังควานจากสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นด้วยอีกด้วย นอกจากนั้นพระราหูยังช่วยเกี่ยวกับโชคลาภหนุนดวง ให้การงานธุรกิจการค้าประสบผลสำเร็จ เครื่องรางของขลังลำดับที่สี่ได้แก่พระเครื่องนะครับ ป้องกันพูดผีปีศาจพยันตรายต่างๆ ช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัย ป้องกันคุณไสยมนต์ดำ สำหรับพระเครื่องที่เป็นที่นิยมได้แก่พระเครื่องสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี และในปัจจุบันวัดหลายแห่งนิยมปลุกเสกพระเครื่องให้คนเช่าบูชาในโอกาสต่างๆ เพื่อที่จะนำเงินที่ได้ไปเป็นประโยชน์กับวัดต่อไปนะครับ ลำดับที่ห้าได้แก่น้ำมนต์ น้ำมนต์ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ทางพุทธคุณ เพราะน้ำมนต์ก็คือน้ำที่ผ่านการปลุกเสกทำพิธีกรรมจากวัดต่างๆ จึงเชื่อกันว่าหากใครพกพาไปน้ำมนต์นั้นจะช่วยป้องกันพูดผีวิญญาณ หรือแม้แต่พยันตรายต่างๆ ไม่ให้เข้ามาก้ำกายกับผู้ที่พกพาน้ำมนต์ติดตัวนะครับ นอกจากนั้นยังสามารถนำมาผสมกับน้ำดื่ม น้ำอาบล้างหน้า หรือใช้พรมศีรษะเพื่อเป็นสิริมงคลได้อีกด้วย เครื่องรางลำดับที่เจ็ดได้แก่ผ้ายันนะครับสำหรับผ้ายันนั้นถือเป็นเครื่องรางป้องกันผีที่สามารถพกพาได้ง่าย สามารถที่จะติดไว้บ้านในรถหรือพกพาติดตัวก็ยังได้ หรือแม้แต่บางวัดหรือว่าบางเกจิอาจารย์ก็มีการปลุกเสกผ้ายันนำไปใส่ไว้ในตะกรุด จึงได้รับความนิยมเพราะเชื่อว่าสามารถป้องกันพูดผีปีศาจวิญญาณร้ายป้องกันคุณไสยซึ่งผ้ายันที่เป็นที่นิยมก็ได้แก่ผ้ายันท้าวเวสสุวรรณซึ่งเชื่อว่าเป็นผ้ายันที่ป้องกันพูดผีปีศาจได้ เครื่องรางป้องกันพูดผีปีศาจวิญญาณร้ายลำดับที่เจ็ดได้แก่เบี้ยแก้นะครับสำหรับเบี้ยแก้นั้นเป็นเครื่องรางกันผีกันคุณไสยเป็นความเชื่อที่มาจากล้านนาโบราณเบี้ยแก้ก็คือเครื่องรางจากธรรมชาติสร้างมาจากหอยจันทร์ซึ่งเป็นหอยทะเลชนิดหนึ่งนำมาบรรจุประหลอดไว้ภายในทำการปลุกเสกด้วยคาถาอาคมต่างๆมีคุณสมบัติป้องกันพูดผีวิญญาณร้ายช่วยแก้อาถรรพ์แก้คุณไสยพกติดตัวไว้จะช่วยให้ป้องกันภัยจากสิ่งที่มองไม่เห็นสำหรับเบี้ยแก้ที่ได้รับความนิยมได้แก่เบี้ยแก้วัดสายกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมเบี้ยแก้หลวงปู่รอดวัดนายลงกรุงเทพมหานครเป็นต้นนะครับและนี่ก็คือเกร็ดเครื่องรางของขลังที่มีความเชื่อว่าสามารถป้องกันพูดผีปีศาจวิญญาณร้ายแก้อาถรรพ์ช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งที่มองไม่เห็นแต่ก็ยังถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ